แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าตอนเขา
สวัสดีค่ะผู้ติดตามของ อีโบบ้าทุกท่านนะคะ และก็มาเจอยามว่างนะคะ กับหน้าบวมๆแบบนี้นะคะ อ้วนขึ้นยี่สิบกว่ากิโลแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้นะคะ เข้าเรื่องเลยนะคะ โบจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนะคะ เคนมผงที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังตอนนี้นะคะ ที่กำลังพรากชีวิตวัยรุ่นหลายๆคนไปนะคะ อาทิตย์นี้นี่ตายไปหลายรายแล้วนะคะ ทั้งเคนมผง ทั้งเคทะเลทราย ทั้งเคเกต อุ้ยมันมีหลายขนาดมากเลยนะคะ เค โบกล้าพูดได้เลยเพราะว่าโบติดเคมาสี่ปีนะ แต่ตอนนี้เลิกได้เป็นปีแล้วค่ะ จนอ้วนเนี่ย น้ำหนักขึ้นยี่สิบกว่ากิโลแล้วเนี่ย
นะคุณผู้ชมครับและทีมข่าวเรานะฮะย้อนกลับไปที่สนบางขุนเทียนนะครับซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุนะตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะบอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นเลยนะฮะ
โบกล้าพูดได้เลยว่ามันอันตรายมากแต่ยุคที่โบดมเนี่ยมันไม่อันตรายเท่านี้ตอนนี้มันใส่ ผสมอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ทราบมาว่านะครับจุดที่มีการเสพยานะของธนากรเนี่ยก็คือคอนโด
ลักษณะของมัน จะเป็นอย่างนี้ มันมีเคเกตที่แบบ
ย่านอ่อนนุชนะคุณผู้ชมครับ
ดมปกตินั่นก็คือเป็นเกล็ดเหมือนสารส้มเป็นเกล็ดเล็กๆเล็กๆเหมือนยาไอซ์อะนะคะ
คือไปเสพกันที่คอนโดย่านอ่อนนุชแล้วก็มีการนะกลับมา ที่คอนโดของตัวเอง แล้วก็มาเสียชีวิตตรงจุดนี้นะครับซึ่งทีมข่าวเราพยายามติดต่อกับทางแฟนสาวของผู้ตายเองนะแต่ว่า
อันนั้นก็มีมีแบบผสมยาไอซ์ก็มี ซึ่งอันตราย อันตรายทั้งนั้นแหละ
ยังทำไม่สามารถติดต่อได้
โบผ่านมาแล้วโบ
เราก็เลยย้อนกลับไปที่
โบรู้ถึงโทษภัยของมันแล้วนะคะ
บริเวณคอนโดตรงอ่อนนุชจุดที่เขาอ้างบอกว่า
อยู่เฉยๆลูก
ทางธนากรเนี่ยมาเสพยาตรงจุดนี้นะครับ
อ่าเคเกตนะมีมีลักษณะเหมือนสารส้มเหมือนเหมือนไอซ์
ทีมข่าวเรานะไปเจอนะคุณผู้ชมครับบอกว่าห้องที่มีการเสพยาเนี่ยช่วงค่ำฮะมีการปิดประตูใส่กุญแจปิดสนิทนะฮะแล้วก็ปิดเงียบเลย
ส่วนเค เค นมผงนะมีลักษณะเหมือนนมผงเลย
ไปเจอกับคุณดอกไม้ คนที่พักอาศัยอยู่ตรงข้ามกับห้องที่
นะ มาแบบละเอียดเป็นเป็นนมผงเนี่ยแหละแต่เราก็ต้องมาบดอีกทีนึง
อ้างบอกว่ามีการเสพยาเนี่ยนะฮะเขาเล่าให้ฟังฮะบอกว่าดอกไม้บอกเมื่อสองสามวันก่อนตัวเองเนี่ยได้ยินเสียงคนที่อยู่ห้องตรงข้ามเนี่ยเปิดประตูเข้าเข้าออกห้องนะประมาณช่วงตีสามนะ
ที่ทำให้ตายเนี่ย โบกล้าการันตีได้เลยว่า เขาน่าจะใช้ร่วมกับ
แล้วก็มีเสียงคนในห้องพูดคุยกันแต่ไม่รู้จริงๆว่าเขาคุยกันหรือทำกิจกรรมอะไรกันข้างในจนกระทั่งเช้าสิบห้ามกราคม
อ่าแอลกอฮอล์พวกเหล้าอ่ะ ถ้ากินเหล้าเข้าไปด้วยแล้วดมเค
ผู้หญิงเจ้าของห้องเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือฮะบอกว่าพี่ช่วยหนูหน่อยเพื่อนหนูช็อก
มีสิทธิ์หัวใจล้มเหลว อืม มีสิทธิ์แน่นอน
ตัวเองก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยนะประมาณสามสิบนาทีกู้ภัยก็เอาตัวผู้ชายที่ช็อกเนี่ย
แต่ที่โบใช้โบติดมาสี่ปีคือโบดมเคล้วนๆเลยนะ
ยังยัง
ไปส่งโรงพยาบาลคาดว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นแฟนหนุ่มของเจ้าของห้องหลังจากนั้นนะฮะพอส่งตัวผู้ชายที่ช็อกลงไปโรงพยาบาลเสร็จนะครับก็เห็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ฝากฝากบอกวัยรุ่นด้วยนะคะ ให้ห่างไกลจากยาเสพติดดีกว่านะคะ เพราะว่าพี่ติดมาแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ
ก็คือธนากรนี่แหละ
ตอนติดเนี่ยน้ำหนักห้าสิบสามกิโลเองนะคะตอนนี้เลิกได้แล้วน้ำหนัก
มีอาการเบลอๆแล้วก็คุยโทรศัพท์ว่าป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมไม่ได้เมาเพื่อนผมน่ะเมา
เจ็ดสิบกว่า ก็ดีใจกับตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าตอนดมเนี่ยไม่มีอะไรดีเลย
ช็อกไปแล้วคนหนึ่งส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ตอนดมเข้าไปเนี่ยมันมันมันสดชื่นจริงมันเมารู้สึกเคลิ้มรู้สึก
ใช่กลับบ้านไปเป็นศพนะเท่ากับว่าในห้องนี้อยู่กันประมาณสองถึงสามคนนะครับซึ่งผู้หญิงที่เช่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่วัยรุ่นกลุ่มนี้เชื่อว่าอาจจะมีการเสพยาอยู่ในห้อง
ไปตามจินตนาการของเรา แต่พออ่าใช้เสร็จแล้วเนี่ย เราใช้ในปริมาณต่อเนื่องเนี่ยมันมีฤทธิ์กดประสาท แรงยิ่งกว่ายาไอซ์อีกค่ะ
บ้าบ้า
หรือไม่เพราะ ดึกๆทุกวัน
จริงๆแล้วมันเมาใช่ไหม
การเปิดเปิดปิดปิดเข้าห้องเนี่ยนะฮะตอนช่วงประมาณตีสามเกือบทุกวัน
แต่โบใช้ต่อเนื่องติดต่อกันสี่ปีเนี่ยไม่เคยหยุดเลยนะ ดมทุกวัน
ลองไปฟังดูฮะ
จนแบบนอนไม่หลับกินข้าวไม่ได้ คือจนมันสลับตัวยาไปแล้วแล้วมั้ง บอกไม่ถูก หลังๆเลยห่างเลยเลิกไปเลยอ่ะ พูดง่ายๆคือ ถึงขั้นลงไปลงแดงเลยนะคะ โบอ่ะ ลงไปดิ้นแบบปวดมาก เชื่อไหมว่า
กินช็อกโกแลตไหม
เป็นประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกันอาการนี้ พยายามจะเลิกแล้วเลิกไม่ได้ ตอนนั้นพยายามจะเลิกแล้วเลิกไม่ได้ ลงไปดิ้นทุรนทุราย คิดเลยอาการลงแดงเป็นอย่างนี้เหรอวะ โบยังคิดเลยหาอาการลงแดงมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ โคตรทรมานถ้ากูหลุดออกไปได้กูจะไม่กลับออกไปเลย ก็จริงๆ พอเลิกได้ก็ไม่ไม่กลับไปอีกเลยนะคะ เพราะว่ามันทรมานมาก
ต้องเลือก
ไม่ว่าจะเป็นเคนมผงเคทะเลทรายหรือว่าจะเป็นเคอีกหลายๆขนาดนะคะ ไม่สมควรเลย
เอา
เพราะว่ามันมันร้ายแรงยิ่งกว่ายาเสพติดทุกชนิด ตอนนี้ยาบ้านะคะ เม็ดละยี่สิบสามสิบบอกเลยว่ามาแรงสู้เคไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้วัยรุ่นนะคะ ยา
เข้าไม่ได้แล้วนะ
อันดับหนึ่งเลยคือกระท่อม ต้มกระท่อม กัญชา
เติมไหม
ยาเค เนี่ยวัยรุ่นเนี่ยจะมีโปรมีไฟมีห้าสี่สองหาเหวอะไรเยอะแยะโอ้ นี่พี่แก่แล้วพี่ไม่อยากจะ ศึกษาอะไรตรงนั้นแล้วไง เพราะมันไม่มีอะไรดีมาก ฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะสังเกตอาการลูกหลานหรือว่า เออ
อยากตุ๊กตา
ไม่มั่นใจ ทักมาได้เลย เพราะว่าโบอยู่ในแวดวงอย่างเงี้ย ถึงเราเลิกมาแล้วแต่เราก็ยังสังเกตเรายังดูอาการใครออกอยู่นะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานก็เป็นบุญกันไปนะ จะได้ ห้ามปรามกันทัน
นี่ไงได้แล้วเพราะว่า
อ่า โบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโบด้วยนะคะ อีโบบ้านะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ แล้วก็ฝาก อ่าธุรกิจเล็กๆก็ด้วยนะคะ รถยนต์ผ่อนติดแบ็คลิสต์ออกได้ค่ะ ผ่อนได้ทุกจังหวัดไม่เช็คแบ็คลิสต์ไม่เช็คสลิปเงินเดือนนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หก หรือเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า แปด ค่ะ
ดีนะหนูหยุดทำ